เป็นของที่ทำได้ยาก บ่แม่นของง่ายเด้ซื่อว่าสิอัน สละอันความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นออกมาได้เนาะ เออ บางคนก็ทำเพื่อพ่อแม่ก็มีแต่บ่ทันได้เข้าใจถึงที่สุดมันดอก เออ ว่าสิบางคนก็ ทำเพื่อพ่อแม่ว่าบ่อยากขัดใจหรือว่าบ่อยาก อยากให้พ่อให้เพิ่นได้มีดีใจพ่อให้เพิ่นได้ดีใจก็มี แต่อย่าลืมว่าการบวชนั่นเป็นการสืบทอดพุทธศาสนาโดยตรง โดยอัตลักษณะของ ลักษณะท่าทางคำบอกคำจาโกนหัวโกนหนวดใส่ผ้ากาสาวพัส อันนี้ก็เป็นโดย รูปร่างภายนอก แต่ถ้าการบวชพร้อมทั้งใจโดยภายในแม้นสิบวชแค่อาทิตย์หนึ่งสิบมื้อสิบห้ามื้อก็สร้างมีคุณค่าทั้งนั้น ถ้าเฮาเข้าใจ แล้วก็ ว่างใจออกมาแล้วจากทางโลกแม้นสิมีภาระอยู่ทางหน้าก็ตาม จะว่างใจเออเจ็ดมื้อนี่กูสิเอาให้มันเต็มที่เนี่ย แล้วก็ปฏิบัติไปตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอน เพิ่นสอนให้เฮาคุมความคิด คุมความคิดบ่ให้มันออกไปจากกาย บ่ให้มันออก ไปอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นอิหยังทั้งโลกสักก่อน อย่างคนผู้นี้สิได้อุปนิสัยไปในภายภาคหน้า อุปนิสัยในการเนกขัมมะการข่มจิตให้ห่างออกจาก กาม กามแปลว่าความยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางบุคคลสัตว์สิ่งของรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆนั่นแหละ คนพวกนี้สิได้อุปนิสัยแต่ว่า พวกที่บวชเข้ามาแล้วนั่นนับตั้งแต่วันที่สึกนี่ก็ก็ได้แต่รูปร่างทางนอกเดือดทางในบ่ได้บ่ได้เป็นบ่ได้เป็นอุปนิสัยปานใด นั่นแหละแต่ถ้าเฮาตั้งใจแม้ว่าบวชเพียงเจ็ดมื้อนี่ก็มีคุณค่า บางคนตั้งใจว่าสิมาเอาแค่เจ็ดมื้อแต่ว่ากูสิตั้งใจควบคุมเอาตามครูบาอาจารย์สอนหน้านี่ เออ มื้อเดียวก็ฮู้ธรรมเห็นธรรมได้ก็มีเด้ นั่นแหละ คอยวางจิตเป็นเถอะคอยวางจิตเป็น เฮาบ่ได้ประมาทหรือปรามาส คนทั้งหลายได้ว่าสามเณรน้อยหรือภิกษุ ผู้เบียดบวชเพียงวันเดียวนั้นสิบ่อาจสามารถรู้ธรรมเห็นธรรมได้ มันบ่ได้เกี่ยวกับอายุมันก็บ่ได้เกี่ยวกับตัวนั้นอีกแต่ว่ามันเกี่ยวกับอุปนิสัยในปุเรภพชาติการก่อน เมื่อมันถึงแล้วมันมาเปิด หลายหลายองค์อยู่เด้ที่เขาจะว่า บวชจูงบวชสามมื้อ หรือบวชมื้อเดียวจูงแล้วกูก็สิสึกดอกก็มี เออแต่ว่าในขณะที่จูงไปนั่นน่ะ มันเกิดความใคร่ครวญ ระลึกนึกถึง ความจริงของชีวิต ลึกไประลึกมาจิตมันตก มันตกซึ่งกระแสธรรมก็มีเด้กระแสแห่งความเป็นจริงในอนิจจังในอนัตตานั่นแหละเออจูงไปจูงไปก็นึกมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคนผู้นี้ที่เฮาจูงอยู่นี่ก็ว่าร่ำก็ว่ารวยก็ว่านั่นว่านี่เออสุดท้ายแล้วก็ต้องตายไปเห็นว่าสิเอาหยังไปได้เลยก็มีมันสินึกเข้านึกเข้าไปเรื่อยเรื่อยๆตกกระแสธรรมเด้ กระแสแห่งพระนิพพานนั่นแหละตกกระแสตัวนั้นได้ นั่นแหละจังว่าเฮาบ่ได้ ประมาทหรือประมาทบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งแม้แต่สามเณรน้อยๆบวชเพียงวันเดียว ในการ เคารพหมู่เหล่าภิกษุสงฆ์ทั้งเบิดในโลกนี้ตลอดจนถึงที่สุดแห่งสามเณรน้อยๆเฮาก็บ่ได้ประมาท นั่นแหละบ่แม่นว่าเขาหากบวชมื้อเดียวเด้ บางทีเขาล้านพรรษามาแล้วก็เป็นไปได้ดีนั่นแหละเป็นอุปนิสัย เพราะว่าจิตนี่บ่ตายบ่มีตายก็แล้วกัน มันสิสั่งสมสิ่งดีหรือสิ่งเลวเท่านั้นเอง ตั้งใจ ใครอยู่ดอก บัดนี้ เฮาบ่ได้บวชว่า เอาตามชาวบ้านบ่ได้บวชตามประเพณีชาวบ้านส่วนมากก็คือทำตามประเพณีชาวบ้านบ่จักหยัง เข้าใจว่าบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่หรือบวชอุทิศบุญหาบุคคลผู้ตายผู้ย่าตายายเออ ลักษณะนั้น <coughs> แต่ว่าการไปจัด ไปจัดงานบวชเข้าใจว่าทำบุญอุทิศ เออขางัวขาควาย เออขาหมูเป็ดไก่หอยแครงแมลงภู่ปลาเหล้าเมายารถแห่รถ รถแห่รถห้อง หรือจ้างมหรสพครบงันอันเป็น พวกหมอลองหมอลำทั้งหลายมานั่นแหละคิดว่าเจ้าของเฮ็ดอย่างยิ่งใหญ่สิได้บุญบ่แม่นเด่น บอกให้เลยว่าลงทุนซื้อนรกล้วนๆเลย เบิด บอกให้เลยว่าบ่ได้จักอย่าง น้อยๆก็บ่ได้ ตั้งแต่ก่อนที่สิเฮ็ดนี่ก็คิดกันวุ่นวายแล้ว เอาผู้นั้นมาฆ่างัวเอาผู้นี้มาคั่วหมูเอาไปเอิ้นแม่ครัวสุดนั่นกลุ่มนี้ก็มีถกเถียงกูสั่งมันอีนั่นกลุ่มนั่นเป็นจังซั่นอีนั่นมักลักเอาผงชูรสน้ำปลาเออผู้ขางัวผู้นั้นมักลักเอานั่นเอานี่เด้ที่มันวุ่นวายแต่เริ่มต้นแรกมันธรรมดาเด้ อย่าไปเอิ้นมันมาหน้าผู้นั้นผู้นี้นะพุ่นงานนั่นงานนี่มันเอาสันไปมันเอาบีเอาอย่างไปมีเบิดเด้ตั้งแต่เริ่มต้นแรกพุ่นเด้นั่นแหละ เออคำว่าบุญจริงๆนั่นคือความสงบภายในจิตใจของเจ้าของเองนี่ ก่อนทำในการปรึกษานี่มันก็เรียบง่ายลงไปของมัน บ่มีเครื่องเร่าร้อนกังวลบ่ได้ไปกังวลว่าอันแม่ครัวกลุ่มนั่นสุดนั่นมันมักเอาผงชูรสน้ำปลาเด้เออมักเอาเบิ่งเลยเนี่ยงานใดงานนั้นพุ่นมันจากภาคเต็มเฮือนมันอยู่พุ่นน่ะนี่ความจริงล่ะ เนี่ยนี่ซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้วนี่ เออ แล้วก็คนขาหมูขางัวขาควายอีกพุ่นมันเอาเนื้อสันไปกองไว้อยู่พุ่นมันเสื่องไว้นั่นนั่นนี่นี่มีเบิด เออแล้วก็มายุ่งยากนำการหาเหล้า อ่าหาเหล้าหาเบียร์หาคนมาเสิร์ฟหาเครื่องเสียงมาเปิดอ่ะ รถแห่อีก ย่านแต่บ่ถือใจคนเห็นบ่ ก็ยังว่าลงทุนซื้อนรกพวกนั้น ลงทุนอย่างใหญ่เลยแต่ว่าได้นรกเป็นที่ไปมันธรรมดาเด้ เออแล้วก็เอาไปเต้นอยู่ไสสมมุติเอาไปเต้นอยู่ในวัด แม่นบ่ล่ะ บางพวกมากินเหล้าอยู่ข้างโบสถ์นั่นแหละสู้แซ่สู้แซ่กันอยู่ในหันแหละเออบาดเฮาให้เฮาด่าว่าให้กันกูสั่งกูบ่ศรัทธา ว่า นั่นแหละ ถ้าบอกความจริงมันบ่เอาดอกนะเฮาจึงเฮ็ดแบบนี้ เฮาบวชแบบบ่มีพิธีทางโลกบ่มีเลย เออแม้แต่พราหมณ์เอามาสวดมาสูตรอย่างเสียมาหยังภาษาจังซั่นมันจึงรู้จักแมงหยังภาษาจังซั่นแม่นบ่ล่ะเอามาผูกแขนสู่ขวัญนาคเออแน่มันก็ยังบวชงูอยู่รู้จักบ่ล่ะ มันบ่ได้ว่าเด้แนวจังซั่นมันบ่ได้สนใจเด้ เออของจริงของแท้เด้บ่มีประเพณีเด้ บ่มีประเพณีในการบวชนะคิดเบิ่งแต่สมัยครั้งพุทธกาลโลด เออปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเธอท่านต้องเป็นภิกษุมาเถิดเนี่ย ทำอันเรากล่าวดีแล้วก็บวชก็แม่นบวชล่ะพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิก็บวชชุดแรกก็เป็นจังซั่นแหละบวชชุดสองชุดสามไปเลยจังบวชพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐสูงสุดพระธรรมคือคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้นำความรู้นั้นมาแล้วแล้วปฏิบัติตามแล้วจังเป็นพระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบควรเอาอย่าง นั่นไปจังซั่นเด้ บวชหลายปานใดมีแต่คนมหาเศรษฐีได้รวยรวยๆได้ตะกี้บวชบ่เห็นว่าสิจัดมหรสพอีหยังพระโมคคัลลาภาษาลิบุตรจังซี่แหม เออมีสมบัติพุทธเท่าใดโกด นะแปดสิบโกดจังซั่นแปดสิบล้านเงินเฮาคนเด้เดี๋ยวนี้มันธรรมดาเด้ เอออันนี้ก็จอพอสำใดสำหนึ่งล่ะออกทุนกันมาหาจ้างนั่นจ้างนี่แล้วก็เอาไปอวดอ้างกันซื่อๆเด้ เนาะ อวดอ้างกันว่าโอ้ยกูดีใจหลายทั้งเมาทั้งท่านสร้างก็ดอกกูได้บวชลูกบวชหลานว่าเด้เออโตบักมันบวชเองก็จะว่าเซ่อยู่ในโบสถ์นั่นแหละทองคำบวชก็บ่ได้ ทองคำขออุปสมบทนั่นก็บ่ได้อีกเนี่ย มันเป็นโมฆะเบิดนั่นแหละ จังว่าผู้ใด เห็นคุณค่าเห็นคุณค่า แล้วก็ คุณค่าของตัวเองแน่คุณค่าของพุทธศาสนาแท้ๆอย่าไปเฮ็ดไปตามประเพณีของคน เฮ็ดตาม คำสอนพุทธเจ้าโลดง่ายดีแล้วก็บ่ต้องมาเสียอิหยังมากอีก ไผบ่มีเงินมาหลวงพ่อสิบวชให้ดอก มาโลดย่านแต่คนบ่มาเท่านั้นแหละ นั่นแหละแต่บ่ให้จัดพิธีผูกแขนแต่งแก้หรือเสียเคราะห์หรืออิหยังก็แล้วแต่ที่เป็นของพร่ำๆเพิ่มๆนั่นน่ะที่บ่เกี่ยวกับคำสอนพุทธเจ้าบ่ให้เอาเข้ามาใกล้ บ่ให้เฮ็ดแนวนั้นให้เอามันเต็มๆโลด เอาพุทธเอาธรรมเอาสงฆ์เป็นที่พึ่งแท้ๆโลดแล้วบวชเข้ามาแล้วก็มาฟังคำสอนเพิ่นแนะนำให้ให้เฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อแค่เจ็ดมื้อนี่มันสิตายบ่วะเนาะเออหามาตลอดชีวิตเด้คนนี่ หาเงินหาทองนี่หามาตลอดชีวิตอดเอาจักมื้อหนึ่งสองสามมื้อนี่เจ็ดมื้อนี่มันสิตายโลดบ่เนาะนะ นั่นแหละอดเอาก็ฟังความเพิ่นก็เฮ็ดนำเพิ่นตัว นั่นแหละ หลายคนตั้งจุดหมายไว้นับมื้อจังซี่ก็บ่ถือเลยบ่เป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนเองบ่ได้อุปนิสัยภายใน อุปนิสัยของใจพี่เด้บ่ได้เป็นอุปนิสัยภายนอกแบบนั้นเด้ นั่นแหละหลายๆอย่าง <coughs> ที่เฮาบ่เข้าใจบ่มีไผกล้าเว้า เฮ็ดนำชาวบ้านอันผู้อัน อนุญาตให้บวชหรือพาบวชบ่จักทีบจักแดนหยังเด้ เออบ่ได้ศึกษาพระวินัยพระวินัยเป็นเครื่องศึกษานักบวชจังซี่บ่รู้จัก คือ พากันเฮ็ดมาแบบใดก็เฮ็ดไปตามกันมาบ่ได้ศึกษาด้วยตนเอง เออศึกษาด้วยตนเองก็กล้าหาญเด็ดเดี่ยวเข้าไปเฮ็ดโลดแล้วจะไปย้านผู้ใดมันก็ตายคือเก่าอยู่แม่ไผก็ดี เออบ่ต้องไปย้านถือใจคนบ่ถือใจคนดอกว่าภาษาคนคนมันแปลว่าบุญแปลว่าบ้ายไหมคนบ่แม่นสัพพัญญูไหม เออคนบ่แม่นโลกวิทูไหม คนบ่ได้รู้แจ้งสวรรค์นรกบ่รู้แจ้งพระนิพพานเด้คน นั่นแหละมันต่างกันอยู่เด้ จังว่าอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าคำสอนพุทธเจ้านี่นิพพานเด้ เออจุดสูงสุดนั่นน่ะหลังจากฮู้นั้นแล้วก็เกิดก่อเกี่ยวกับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาฝึกตนดีแล้วจึงฝึกผู้อื่นได้แหละจังได้มีสิ่งใดสิ่งก็แบ่งปันตัว นี่ต่างหากเพิ่นก็เอา เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาน่ะเป็นเครื่องสื่อสารประสานสมานมิตรแก่ ทั้งคนและสัตว์นั่นแหละ ต่อกัน แล้วอยากให้รู้จักว่าบวชนี่บ่แม่นบวชแค่ว่าสิมาอุทิศบุญหาเออบวชแจกข้าวทดแทนบุญคุณพ่อแม่มันยังบ่แม่นดอกอันทดแทนบุญคุณพ่อแม่นั่นน่ะ มีแต่ความสบายใจเพียงฉาบๆสวยๆนิดๆหน่อยๆธรรมดาตามความเข้าใจของคนนั่นแหละ จังว่า ถ้าได้มาฟังมาศึกษาดีๆแล้วเฮาสิเห็นคุณค่าของตนเออธรรมะคือคุณค่าของเจ้าของเด้อคือความจริงของเจ้าของเอง เออธรรมะคือการศึกษาใจของเจ้าของเองในอนิจจังทุกขังอนัตตาของเจ้าของเองนั่นแหละบ่แม่นเรื่องอื่นๆถ้าเฮา บวชดีแล้วฝึกหัดปฏิบัติดีแล้วพ่อแม่บางที่ไปตกในทุสีต่ำก็สามารถซอยได้แต่ว่าบ่แม่นทดแทนบุญคุณว่าป้องกันนรกให้บ่แม่นแบบนั้น เออบ่แม่นบวชแล้วพ่อแม่สิขึ้นสวรรค์เลยตกนรกสิอึดอยากหยัง เออ อะไรยังว่าลงทุน ซื้อนรกนั่นน่ะ เออลงทั้งทั้งแถบนั่นล่ะทั้งเบิดนั่นแหละ ฟังสำนึกบ่เข้าใจดอกถ้าเฮาบ่ติดตามฟังไปเรื่อยๆนะ บ่ได้รู้จักดอก <coughs> ที่นี่ แม้พระพุทธศาสนาหรือพระศาสดาพระพุทธเจ้าเฮาสิเกิดขึ้นบ่เกิดขึ้นก็สร้างโลกมันเป็นเช่นนี้ของมัน มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความเจ็บปวดป่วยทุกข์ เร่าร้อนกังวลเป็นธรรมดาและมีความเสื่อมแตกสลายดับเป็นธรรมดาแต่ที่มีสิ่งหนึ่งที่บ่ดับ คือจิตใจของเฮาเอง จิตตัวนี้บ่ดับบ่แตกบ่ตาย เออ เกาะกลุ่มเอาเกี่ยวเอาตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึดเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด จุดหมายของพระพุทธเจ้าของเฮาจึงให้ทุกคน ได้รู้ได้เห็นความจริงของโลกคือโลกนี้เป็นอนิจจังเป็นอนัตตา บ่สมควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่ต่างหากจุดหมายที่เพิ่นนำพาให้ทุกคนมาบวชนะ เพื่อสิศึกษาจิตใจตัวเองบ่ให้เขาไปยึดตัวนี้ต่างหาก และให้เห็นคุณค่า เฮาบ่อาจสามารถแก้กรรมให้ไผได้ดอก แก้กรรมไผบ่ได้เฮาบ่อาจสามารถเอาปัญญา หรือรสแห่งธรรมทั้งหลายนั่นก็ให้ไผบ่ได้อีก หายใจแทนกันก็บ่ได้เด้อ คิดแทนกันก็บ่ได้อีกนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตน ให้ทุกคนสำนึกเข้ามาในว่าคุณค่าของพระพุทธเจ้าเฮานี่ที่เพิ่นนำพามานี่สละตัวเองมานี่มันพอแห้งแล้ว ให้เห็นคุณค่าของตนเองเห็นคุณค่าของธรรมก็คือเห็นคุณค่าของตน ปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติตนเด้มันบ่ได้ดีแก่ผู้อื่นเด้ บ่ได้หลุดบ่ได้พ้นแก่ผู้อื่นเด้เจ้าของเองเด้หลุดเองพ้นเอง นั่นแหละ <coughs> จังว่าให้เฮาเห็นคุณค่า คำว่าศาสนาแปลว่าหนทางเดิน คำว่าศาสดาแปลว่าบุคคลผู้ควรกระทำตามหรือเดินตามคือศาสดาศาสนาหนทางเดิน นั่นแหละจังซั่นศาสนาพุทธแปลว่ารู้บัดนี้ เออมันก็ต้องรู้ นั่นแหละหลายๆอย่างรู้อนิจจังรู้อนัตตานั่นแหละรวมลงไปแล้วก็ดีถ้าผู้ใดบ่ยึดก็จะเอาทุกข์มาจากไส สำหรับ มีผู้เพิ่นถาม ผู้ที่เพิ่นจาริกหรือว่าเดินทาง ธุดงค์ไปตามที่ต่างๆคำว่าธุดงค์นั่นน่ะแปลว่าข่มกิเลสแปลว่าขจัดกิเลสอยู่แล้ว ศัพท์เฮาใส่รวมๆเรียกว่าธุดงค์น่ะเห็นพายางไปนำทางก็ว่าธุดงค์ เออบาลีแท้ๆว่าจาริกแปลว่าผู้เที่ยวไป เออ สมมุติว่าเฮาสิไปสกลนครเฮาสิไปภูเขาลูกนั้นลูกนี้ควรวางจิตแบบใด หลายๆคนไปตั้งจุดหมายไว้ฟ้าวย่างไปมันไปถึงถ้ำนั่นถ้ำนี่ตามที่ของตั้งใจไว้เด้อันนั้นผิดเด้อวางจิตผิดแล้ว เฮาตั้งจุดหมายไว้อยู่อ้าวกูสิไปถ้ำพระเวทละเนี่ยตั้งไว้ ปุ๊บแล้วก็ตัดออกลืมซะอันจุดหมายที่ไว้ตั้งไว้ ขอให้อยู่ในปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบันโดยกายอยู่ในลมหายใจนี่ อยู่ในเวทนาอยู่ในความรู้สึกแห่งตนเองนี่ พิจารณาใคร่ครวญอยู่ในความรู้สึกพอใจและบ่พอใจเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดภพในของเองนี่ กายเวทนาจิตก็คือควบคุมบ่ให้ความคิดมันแล่นไปพุ่นแล่นไปพี้แล้วเอิ้นว่าอยู่ในปัจจุบันโดยกายโดยเวทนาโดยจิต นั่นแหละคือธรรม ให้อยู่ตรงนี้ให้อยู่ในปัจจุบันขณะบ่แม่นว่าฟ้าวย่างไปเบิกรถไปตามทาง ให้อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันคือลมเข้าออกปัจจุบันคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมของเจ้าของเอง นั่นแหละ บ่แม่นว่า ไปตั้งจุดหมายฟ้าวไปมันถึงจุดหมาย อย่าลืมว่าตายระหว่างกลางทางนั้นมันก็ไปหม่องหันละสะก่อนจิตตัวนั้น เออที่เฮาไปคิดไว้เฮาไปติดไว้นั่นน่ะ เฮาสิบ่รู้เท่าทันปัจจุบันเด้นั่น พวกเดินทางพวกจาริกไปไปทำความเพียรตัวเองความเพียรจริงๆก็คือสติสติก็คือความเพียรสติก็คือระลึกรู้อยู่ในกายอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตใจของเจ้าของเอง ระลึกรู้อยู่ในนี่เวียนไปเวียนมาในปัจจุบัน เออตัวนี้บ่แม่นเอาไปไว้ในอนาคตว่ากูสิฟ้าวไปให้มันถึงวันที่เท่านั้นเท่านี้กูสิเร่งไปกูสิเบิกรถไปนะบ่แม่นเด้อ เออ <coughs> นั่นแหละจังว่าแต่ละคนให้อยู่ในตัวเองนั่นแหละ เอออยู่ในลมหายใจมั่ง เออขาดออกจากลมหายใจมาก็อยู่ในความรู้สึกแห่งกายแห่งใจมั่ง เออความรู้สึกของกายร้อนหิวหนาวแบบนั้นแบบนี้เออมันก็อยู่ในตัวนี้แหละมัน จิตมันก็พิจารณาของมันมันก็แยกแยะดอกกายเป็นของบ่เที่ยงเป็นของบ่แน่นอนร้อนหิวหนาวเป็นธรรมดาของมันบ่แม่นของเฮาก็ไล่ไปใคร่ครวญไปในนี่แหละ เอิ้นว่าอยู่ในกายอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตอยู่ในธรรมคือสติปัฏฐานสี่ตั้งมั่นเอาไว้ในตนเองในปัจจุบันขณะ เออย่างจับลมจับจุดอุณาโลมไป เอออยู่ในอาการปีติไปมั่ง เออกายเวทนาจิต ควบคุมว่า จิตคือหยังแน่คือความคิดแบบนั้นแบบนี้มันสั่งสมอันนั้นสั่งสมนี่ก็ว่าไปนี่ใคร่ครวญในปัจจุบันขณะเด้ นั่นแหละ มันบ่ได้ไปบรรลุในอนาคต จักบ่ล่ะ มันบ่ได้ไปบรรลุในอดีตมันอยู่ในปัจจุบันนี่เองนั่นแหละขณะใดที่เฮาบ่กังวล ในอนาคตของตนคือเฮาไปตั้งความหวังไว้ เออตั้งไว้ว่าสิไปอยู่จุดหมายเดินทางไปสกลนครเดินทางไปว่าสิไปทำพระเวทจังสิไปบ่แม่นไปจุดหมายนั่นนะ นั่นแหละไปกังวลในความเดินทางอย่างนี้ก็ผิดจักว่าอย่างนี้ก็ผิด ผิดคำว่าปัจจุบันผิดคำว่าสติปัฏฐานสี่พร้อม ผิดทางผิดแนวทาง ด้านบุคคลที่บ่กังวลในอนาคตของตนย่อมหลุดพ้นในอดีตไปพร้อม เออคืออยู่ในปัจจุบันนั่นเอง ปัจจุบันรู้ลมเข้าออกแม้กระทั่งยืนเดินนอนนั่งอยู่ในสถานที่ใดก็สร้างบ่ได้กังวลในอนาคตของตนมันก็หลุดพ้นในปัจจุบันไปพร้อมกันเด้ นั่นแหละความหลุดความพ้นก็พ้นในปัจจุบันนั่นแหละมันบ่ได้ไปพ้นนั่นเด้ เออ <coughs> อรหันตผลบ่อยู่ในอนาคตข้างหน้าเด้ เออแล้วก็ว่าแม่นอยู่กับคนที่ตายไปแล้วพร้อมมันอยู่ในเฮานี่ อยู่ในปัจจุบันนี่รู้ลมเข้ารู้ลมออกบ่ได้ไปหวังหยังแม้แต่ ความอยากได้นั่นเป็นนี่ก็บ่ต้องให้มันมีดอกนี่รู้อยู่กับลมหายใจแค่นั้นเอง เนี่ยสำหรับผู้เดินทางผู้สิเดินทางไปจังซั่นจังซี่เกิดหยังขึ้นก็สร้างจะคิดจะนึกจะไปหาสาเหตุที่ว่ามันเกิดขึ้นจากหยังมันคือหยังพร้อม เออสำหรับผู้ได้นิมิตมั่งปฏิภาคนิมิตหรือประสบการณ์ต่างๆที่ไปเกิดบ่ว่าสิเห็นโดยนอกโดยในโดยตานอกเห็นนั่นนั่นนี่นี่ก็อย่าไปหาเหตุผลกับมันโดยตาในที่มันไปเกิดภาพหยังต่างๆเกิดขึ้นก็อย่าไปคิดหาว่ามันคือหยังเป็นหยังมีความเกี่ยวข้องผูกพันอิหยังกันมาจังเป็นจังซั่นเจ้ากรรมนายเวรบ่อันนั้นอันนี้บ่หยุด ตัดทิ้งไปเบิดเลยรู้อยู่กับลมอย่างเดียว คำว่ารู้เนี่ยมันคือมันรู้อยู่ดอกเรื่องราวต่างๆตามตาหูจมูกลิ้นกายมันเข้าไปสัมผัสโดยภายนอกและภายในก็สร้างเรียกว่ารู้แต่ว่าหังอยู่กับลมจักว่ารู้บ่คิดรู้บ่นึกรู้บ่ว่าออกไปเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละดับมันก็ดับแบบนั้นนั่นเอง จังว่านั่นแหละคำว่านิพพาน คือบ่มีตัณหาบ่มีอุปาทานในขณะนั้นแหละ เฮ็ดเฮ็ดดูๆตัวทำให้บ่อยทำให้มากทำให้ชินชินอยู่ในลม หายใจของเจ้าของมั่งอยู่ในความรู้สึกแห่งกายของเจ้าของมั่งมันที่ไปใสภพมันเกิดบ่ได้มันบ่ไปมีความรู้สึกรักโลภเกลียด พอใจและบ่พอใจยินดีและบ่ยินดีผู้นั้นผู้นี้มันบ่มีแล้วเนี่ยเนี่ยมันอยู่ในนี่แหละภพมันเกิดบ่ได้เด้ แหละง่ายๆมันบ่ได้ยากดอกที่จริงแหละก็อยู่ในหูดังเฮานี่แหละเอาพอ